วังจันทน์ริเวอร์วิว พัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่อง ปรับปรุงภูมิทัศน์สร้างความปลอดภัยแก่ผู้ใช้บริการ ศูนย์วัฒนธรรมภาคเหนือตอนล่างวังจันทน์ริเวอร์วิว เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณสวนวังจันทร์ โดยให้บริการห้องพักและห้องประชุมแก่หน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอก โดยได้รับความสนใจและเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีของจังหวัดพิษณุโลก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ มีหน่วยงานต่างๆ เข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการจัดเตรียมความพร้อม และปรับปรุงพื้นที่ให้เหมาะสมกับการใช้งานที่หลากหลาย พร้อมสร้างความประทับใจแก่ผู้ใช้บริการ วังจันทน์ริเวอร์วิว จึงทำการปรับปรุงพื้นที่ในการตกแต่งภายใน ระบบไฟฟ้า และเพิ่มเติมครุภัณฑ์ ให้ตอบสนองต่อการใช้งานตามความต้องการ และรองรับหน่วยงานต่างๆ เพิ่มมากขึ้น รวมทั้งกระตุ้นรายได้ สามารถเป็นที่รองรับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพของนักศึกษา ที่เป็นผลผลิตของมหาวิทยาลัยอีกด้วย ซึ่งได้รับการจัดสรรงบประมาณปรับปรุงก่อสร้าง สอดคล้องกับประเด็นยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ในมิติการพัฒนาที่ 4 คือปัจจัยผลักดันการพลิกโฉมมหาวิทยาลัย ภายใต้ชื่อโครงการ ปรับปรุงศูนย์วัฒนธรรมภาคเหนือตอนล่าง ตำบลพลายชุมพล อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก โดยแบ่งระยะเวลาการดำเนินงานออกเป็น 3 งวดด้วยกัน งวดที่ 1 ทำการรื้อถอนฝ้าเชิงชายหลังคา งวดที่ 2 ทำความสะอาดผิวของผนังอาคาร และงวดที่ 3 งานปรับปรุงระบบประกอบอาคารทั้งหมดแล้วเสร็จ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ศูนย์วัฒนธรรมภาคเหนือตอนล่างวังจันทน์ริเวอร์วิว ได้รับงบประมาณในการปรับปรุงก่อสร้าง ปรับปรุงภูมิทัศน์สร้างความปลอดภัยแก่ผู้ใช้บริการ เพื่อการพัฒนาในการให้บริการอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ PSRU News ผลิตโดยทีมงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม